สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของ ภูมิภาคต่างๆในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมภาคกลางเนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้คือหัวข้อที่สามภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมภาคกลาง หัวข้อ สามจุดหนึ่ง ภูมิลักษณ์ภาคกลาง หัวข้อที่หนึ่งภูมิประเทศภาคกลางเป็นแอ่งที่ราบทั้งที่ราบกว้างและที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ระดับต่ำกว่าภูมิภาคอื่นๆจึงเป็นที่รวมของสายน้ำสำคัญของประเทศและมีทิวเขาสำคัญวางตัวอยู่ตามขอบของที่ราบตอนบนคือทิวเขาเพชรบูรณ์และทิวเขาถนนธงชัยและมีแอ่งที่ราบอยู่ตรงกลางเรียกว่าที่ราบภาคกลางตอนบนนอกจากนี้ตอนล่างเป็นที่ราบลำน้ำและเป็นที่ลุ่มปากน้ำเรียกว่าที่ราบภาคกลางตอนล่างภาพทางซ้ายมือก็เป็นภูมิประเทศของภาคกลางนะครับ หัวข้อที่สองภูมิอากาศเป็นภูมิภาคที่ค่อนข้างชุ่มชื้นและร้อนได้รับอิทธิพลลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงทำให้ฝนตกในฤดูฝนได้รับอิทธิพลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาวจึงทำให้อากาศเย็นในฤดูร้อนได้รับอิทธิพลลมตะเภาจากอ่าวไทยบริเวณชายฝั่งทะเลได้รับอิทธิพล จากลมบกและก็ลมทะเล เรามาดูหมายเหตุลมตะเภาเป็นอย่างไรครับนักเรียนก็คือลมที่พัดจากทิศใต้ไปทิศเหนือในกลางฤดูร้อนมักเรียกว่าลมเล่นว่าวในทางอุตุนิยมวิทยาก็คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มีต้นกำเนิดมาจากบริเวณความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นลมประจำทิศใต้ตามความเชื่อของไทยและเป็นลมประจำถิ่นของประเทศไทย เรามาดูหัวข้อที่สามทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมีดังนี้เรามาดูเรื่องของแร่เช่นแร่ยิปซัมที่จังหวัดพิจิตรนำมาใช้ในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์แถบจังหวัดสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์เป็นแหล่งหินปูนใช้ทำปูนขาวและที่สลายตัวเป็นดินมันใช้แก้ดินเป็นกรดต่อไป พื้นที่ราบภาคกลางตอนบนบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกและพิจิตรเป็นแหล่งน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยภาพทางขวามือก็คือแหล่งน้ำมันสิริกิติ์จังหวัดกำแพงเพชรเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำมันและแก๊สธรรมชาติที่สำคัญของประเทศ ต่อไปดิน ดินมีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากมีการสะสมของตะกอนสามารถทำนาทำสวนได้ตลอดทั้งปี หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ซึ่งดินชั้นล่างสะสมตะกอนน้ำทะเล มีสารที่ทำให้ดินเป็นกรดหรือดินเปรี้ยว ดังนั้นดินบางส่วนของจังหวัดปทุมธานี นครนายก ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่จะใช้ปูนขาวและดินมาน แก้ความเป็นกรดในดิน ภาพทางขวามือก็คือการปลูก ผักเพื่อการค้าในเขตแอ่งหุบเขาเพชรบูรณ์ อ่า หรืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรเพชรบูรณ์นะครับนักเรียน ต่อไปแหล่งน้ำ แม่น้ำสำคัญของภาคกลางได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำนครนายก แหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดก็คือบึงบอระเพ็ดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีเขื่อนและอ่างเก็บน้ำที่สำคัญ เช่น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนกระเสียว เขื่อนขุนด่านปราการชน เขื่อนพระรามหก ภาพทางขวามือก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายก เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนไว้ใช้ในฤดูแล้ง และป้องกันการเกิดน้ำท่วม หัวข้อต่อไปก็คือพืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า มีผืนป่าขนาดใหญ่ก็คือ ผืนป่าห้วยขาแข้ง พืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณ ป่าดิบ ป่าเต็งรัง และป่าชายเลน อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญ เช่น อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติพุเตย อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา สัตว์ป่าที่สำคัญเช่นเสือปลา แมวดาว หมูป่า เก้ง ชะมด และตัวนิ่มนะครับ ภาพทางขวามือก็คือภาพอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความหลากหลายของพืชพันธุ์ธรรมชาติทั้งป่าสนเขา ป่าดิบเขา และป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต่อไปเรามาดูข้อ สามจุดสอง ภูมิสังคมภาคกลาง ภาคกลางประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครและอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่ กำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี อ่างทอง และอุทัยธานี มีเนื้อที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร ภาพทางซ้ายมือก็คือแผนที่แสดงจังหวัดของภาคกลางนะครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูข้อที่หนึ่งวิถีการดำเนินชีวิต วิถีชีวิตของประชากรส่วนใหญ่เกี่ยวกับด้านการเกษตรแบบชาวนา ชาวสวนในพื้นที่ราบ วิถีชาวไร่แถบที่สูงและเชิงเขา วิถีชาวประมงแถบชายฝั่งและที่ลุ่มชายฝั่ง มีการประกอบอาชีพด้านการค้าขายและทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆมากขึ้น ประเพณีและวัฒนธรรมเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและวิถีการดำเนินชีวิตด้านการเกษตรภาพทางขวามือก็คือวิถีชีวิตของประชากรในเขตเมืองส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพการให้บริการและการค้า ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สองกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีดังนี้มาดูหัวข้อเกษตรกรรม ประชากรในภาคกลางมีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และทำประมง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญเช่น ข้าว อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง ทานตะวัน ข้าวฟ่าง สับปะรด การเลี้ยงสัตว์เช่น โคนม โคเนื้อ สุกร เป็ด และไก่ การประมงเป็นประมงน้ำจืดมากที่สุด ส่วนประมงน้ำเค็มและน้ำกร่อยอยู่บริเวณพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ภาพทางขวามือก็เป็นคือภาพภาคกลางเนี่ยจะเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่สำคัญนะครับนักเรียน ต่อไปหัวข้ออุตสาหกรรม ภาคกลางเป็นภูมิภาคที่มีทรัพยากรทั้งดินหินแร่ จึงมีการประกอบอุตสาหกรรมหลายประเภท เช่น อุตสาหกรรมซีเมนต์และโรงงานเซรามิก นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมประกอบรถยนต์ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น จึงเกิดเป็นนิคมอุตสาหกรรมในหลายจังหวัดได้แก่สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและสมุทรสาคร ภาพทางขวามือก็คืออุตสาหกรรมปูนซีเมนต์จังหวัด สระบุรี เป็นอุตสาหกรรมสำคัญทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการก่อสร้าง ต่อไปเรามาดูข้อการค้าและการบริการ ภาคกลางเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ มีการติดต่อค้าขายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ มีการประกอบธุรกิจการค้า โดยมีตลาดค้าส่ง ค้าปลีกสินค้าเกษตร เช่น ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานี ตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร และมีธุรกิจด้านการบริการและการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ภาพทางขวามือก็คือ ภาพสนามบินสุวรรณภูมิท่าอากาศยานนานาชาติของประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางขนส่งทางอากาศที่สำคัญของประเทศ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามสถานที่สำคัญของภาคกลาง เนื่องจากเป็นภูมิภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้มีการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการสร้างสรรค์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลาย สถานที่สำคัญทางธรรมชาติเช่น บึงบอระเพ็ด อุทยานแห่งชาติแม่วง บึงสีไฟ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติเขาค้อ สถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมหลายแห่งเช่น พระบรมมหาราชวัง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา พระปฐมเจดีย์ พระปรางสามยอด วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ป้อมวิเชียรโชฎก ตลาดร้อยปีสามชุก ต่อไปเรามาดูภาพ ภาพทางซ้ายมือภาพแรกก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดลพบุรี สร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักและปัญหา ขาดแคลนน้ำในฤดูร้อน ภาพที่สองตรงกลางก็คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ภาพที่สามทางขวามือก็คือลานหินปุ่ม ลานหินแตก อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพต่อไปทางซ้ายมือภาพแรกก็คือภาพตลาดน้ำอัมพวาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมคลอง และได้รับอิทธิพลจากน้ำทะเล จึงได้ชื่อว่าเมืองสามน้ำก็คือน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย ภาพที่สองตรงกลางก็คืออุทยานแห่งชาติคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ภาพที่สามทางขวามือก็คือบึงบอระเพ็ดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและนกหลายชนิด ต่อไปเรามาดูภาพแรกทางซ้ายมือก็คือน้ำตกนางรองอยู่ที่จังหวัดนครนายก เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีสายน้ำไหลลดหลั่นผ่านโขดหินเป็นชั้นๆ มีบริเวณสำหรับเล่นน้ำตามแอ่งต่างๆได้ทุกฤดูกาล ต่อไปภาพที่สองตรงกลางก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางธรรมชาติ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติจากยูเนสโก ภาพที่สามทางขวามือก็คือภูทับเบิก อ่า เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อ่า มีอากาศเย็นตลอดปี เป็นแหล่งปลูกกะหล่ำปลีในพื้นที่ขนาดใหญ่ อ่า ต่อไป ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือภาพดอนหอยหลอดนะครับ อยู่ที่จังหวัดอะไรครับนักเรียน จังหวัดสมุทรสงคราม อ่า เกิดจากกระแสน้ำพัดพาดินตะกอนปนทรายมาทับถมกัน มีหอยหลายชนิดอาศัยอยู่ อ่า แต่ที่มีปริมาณมากที่สุดจะเป็นหอยหลอดนะครับนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องของภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคกลางไปแล้ว หวังว่าคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ ไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ